มาจ้า มาพ้อกับบุ๋มอีกแล้วจ้า มื้อนี้บุ๋มจะเอาวิธีทำเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบจิ๋วเรนโบว์มาให้เบิ่งจ้า ก่อนอื่นให้ตัดริบบิ้นเส้นยาว 50 เซน เส้นสั้น 18 เซนจ้า พับลงมา 10 เซนติเมตรเพื่อเฮ็ดฐานจ้า เส้นสั้นจะอยู่ด้านบนเด้อจ้า ใส่ริบบิ้นเส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 เฮาก็สิสอดเข้าตรงกลางเส้นที่ 1 จ้า จากนั้นก็ปลายริบบิ้นเส้นที่ 3 เข้าตรงกลางจ้า ดึงให้กระชับหาเหรียญมาใส่ พับริบบิ้นเส้นสั้นลงจ้า เส้นที่ 4 เฮาก็สิสอดเข้ารูตามเดิมจ้า บีบให้แน่นจ้า จากนั้นพลิกกลับ เก็บริบบิ้นปลายสั้นทั้งเบิดเลยจ้า ริบบิ้นที่บุ๋มใช้มื้อนี้ก็คือริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 2 สีขาว แล้วเส้นสั้นอีกสี่สีจ้า สีชมพู ฟ้า เขียว เหลืองจ้า โค้งริบบิ้นมาทางซ้ายแบบนี้ จากนั้นให้เราทำการสอดได้เลยจ้า สำหรับกลีบนี้ก็สิมีความง่ายเนาะจ้า บ่ซับซ้อน แค่เราโค้งมาทางซ้ายแล้วก็ทำการสอดได้เลยจ้า กลีบที่เฮ็ดแบบนี้ก็สิเป็นพื้นฐานของหลายๆ ดอกเนาะจ้า ก็สิเฮ็ดง่าย โค้งริบบิ้นมาทางซ้าย จากนั้นให้เราทำการสอดได้เลยจ้า พอได้ครบแล้ว จากนั้นเราสิมาสอดสีเนาะจ้า การสอดสีบุ๋มก็สิใช้สี่สีเนาะจ้า สีชมพู สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีเหลือง เป็นสี่สีเลยจ้า ตัดข้างหนึ่งตรง ข้างหนึ่งแหลมเด้อจ้า เฮาก็สิมาเฮ็ดเกสรเนาะจ้า ใส่ริบบิ้นทับกันทั้งเบิดเลยจ้า หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ จากนั้นให้เฮาม้วนเกสรจ้า การม้วน บุ๋มสิม้วนสองรอบเด้อจ้า การเฮ็ดดอกรอบแรก เฮาสิใช้เส้นสั้นในการเฮ็ดดอกก่อนจ้า หันปลายริบบิ้นในลักษณะทางหงาย หันเข้าหาเจ้าของ จากนั้นก็ทำการสอดได้เลยจ้า จากนั้นให้ปล่อยริบบิ้นเส้นยาวไว้จ้า พลิกริบบิ้นหงายขึ้น เข้าหาเจ้าของแล้วก็สอดจ้า แล้วเฮาก็ปล่อยเส้นยาวไว้ พลิกริบบิ้นหงายขึ้น เข้าหาเจ้าของแล้วก็สอดจ้า พอครบสี่เส้นแล้ว เฮาก็ดึงให้กระชับจ้า สีก็สิเป็นเรนโบว์แบบนี้สลับกันเลยจ้า จากนั้นมาเฮ็ดเส้นยาวจ้า เส้นด้านนอกเส้นสีขาว การม้วนก็ม้วนสองรอบคือกันจ้า จากนั้นพลิกริบบิ้นเข้าหาเจ้าของในลักษณะหงายแบบนี้จ้า ก็ทำการสอดได้เลย พลิกริบบิ้นหงายเข้าหาเจ้าของแบบนี้ก็ทำการสอดได้เลยจ้า สำหรับดอกนี้ก็สิเฮ็ดคือกันเลยจ้า เทิงรอบที่ 1รอบที่ 2เราก็สิเฮ็ดคือกันจ้า ลายง่ายๆบ่ซับซ้อนจ้า หาพลิกริบบิ้นหงายเข้าหาเจ้าของแบบนี้ก็ทำการสอดได้เลยจ้า จากนั้นดึงให้กระชับจ้า คือเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ตัดตกแต่งจ้า การตกแต่งบุ๋มก็สิตัดทางตรงไปเลยจ้า กรรไกรที่บุ๋มใช้ก็คือกรรไกรซิกแซกปลายโค้งขนาด5 มิลเด้อจ้า นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วิธีการเฮ็ดบุ๋มสิเอามาให้เบิ่งเรื่อยๆ ขอบคุณหลายๆจ้า